มรดกตกทอดของสุรพลสมบัติเจริญนั้นก็คือบรรดาลูกศิษย์ลูกหา และทายาทยังได้สืบทอดเจตนารมณ์ของพ่อเขา
น้ำค้างเดือนหกตกแล้ว
ลูกศิษย์ลูกหาของครูสุรพลนี่โอ้โหโด่งดังยิ่งใหญ่นับนิ้วไม่ครบนะครับเต็มไปหมดมาจากครูสุรพลล้วนๆแล้วก็มากลายเป็นหัวหน้าวงขยายฐานอะไรเต็มแน่นไปหมดเลย ส่วนกรณีพุ่มพวงดวงจันทร์นั้นมรดกตกทอดนอกจากคนในตระกูลเดียวกันซึ่งร้องเพลงเก่งทุกคนที่สำคัญที่สุดพุ่มพวงดวงจันทร์ตั้งแต่เสียชีวิตมา ทุกวันนี้ นักร้องประกวดทุกคนนะลูกไม่ว่าจะออกทีวีไม่ออกทีวีทุกงานวัดเนี่ยพ้นเพลงพุ่มพวงไหมล่ะพุ่มพวงตายมากี่ปีแล้วคิดดูที่เนี่ยยังไม่พ้นเพลงพุ่มพวงเลยนะครับยังเอาเพลงพุ่มพวงไปร้องประกวดทุกงานครับถึงจะร้องซ้ำกันอยู่ไม่กี่เพลงแต่ก็พุ่มพวง
ขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิ
ผมเป็นผู้ตั้ง สมญานามให้สุพรรณบุรีว่าเป็นเมืองหลวงของเพลงลูกทุ่งไทย ผมว่าเอาแค่คนเดียวเอ่ยชื่อขึ้นมาเนี่ยก็ต้องยอมรับกันแล้วในเมื่อสุพรรณบุรีมีราชาเพลงลูกทุ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและคนทั้งวงการเขายอมรับกันคือครูสุรพลสมบัติเจริญเนี่ย
สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณ ชื่อเสียงน้องมาลือลั่น
ตอนเขาจากไปเนี่ยเขาจากไปอย่างยิ่งใหญ่เหลือเกิน คนไม่ได้นามสกุลสมบัติเจริญกันทั้งประเทศ แต่คนทั้งประเทศไว้อาลัยให้ ร้องห่มร้องไห้กันเหมือนเป็นญาติของตัวเอง หน้าปัดวิทยุเมืองไทยตั้งแต่ซ้ายสุดยันขวาสุดในระบบ AM เพราะตอนนั้นมันไม่มี FM เปิดเพลงสุรพลสมบัติเจริญทั้งวันทั้งคืนมันเคยมีปรากฏการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นในแผ่นดินนี้ไหมนอกจากสุรพลสมบัติเจริญคนเดียว ครูสุรพลสมบัติเจริญเนี่ยเขาเป็นเด็กในเมืองครับบ้านเขาอยู่บ้านเลขที่125ถนนนางพินเขาเรียนกันสูตรศึกษาไหล เยื้องๆกับ วัดป่าเลไลท่านชอบร้องเพลงรำวงมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับรำวงเนี่ยมันมีทุกพื้นที่นะไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานบุญงานอะไรมันก็จะมีรำวงมีนู่นมีนี่ครูท่านชอบ ทั้งๆที่ครูท่านไม่ได้อยู่ใน สายทานด้านดนตรีเลยนะคุณพ่อก็ทำงานสรรพากร คุณแม่เป็นแม่ค้าครูสุรพลมีความใฝ่ฝัน อยากเป็นนักร้องเชียร์รำวง มีรำวงที่ไหนเกิดขึ้นท่านก็ต้อง แผลบออกจากบ้านเพื่อไปดูไปฟังไปเชียร์สุรพลสมบัติเจริญนั้นไม่ได้ก้าวเข้าสู่วงการด้วยการอยากเป็นนักร้องเท่านั้นนะเขายังอยากที่จะขายความฝันของเขาออกมาด้วยตัวบทเพลงที่เขาเขียนเองด้วยจนกระทั่งเขาได้เข้ามาอยู่ในกองดุริยางค์กองทัพอากาศเขาจึงได้ไป รู้จักกับในห้างแผ่นเสียงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอดีตก็คือ ต่อเง็กชวนอยู่ที่บางลำพู ต่อเง็กชวนให้การสนับสนุนสุรพล บันทึกเสียงครั้งแรก จึงเกิดเพลงน้ำตาลาเวียงตั้งแต่ 2496
หนาวลมผาดผ่านแรงแรงลงตัวคอยมานั่งเดียวเมื่อ
ถัดจากนั้นมาอีกสัก2 ปีก็มาดังจากเพลงชูชกสองกุมาร
หน่อยนะ ไอตัวดีมาว่าคุณนี้หัวลาน
จนกระทั่งไปได้ห้างแผ่นเสียงกมลสุโกศลส่งเสริม จนได้เกิดเพลงไม่ลืม
ไม
ที่ผ่ลักดันให้เกิดผ่องศรีวรนุชไหนว่าไม่ลืม
ลืมไม่เลือนเหมือนเดือนคู่ฟ้า
แล้วในห้วงเวลาแบบนั้น2,500 กว่าแล้วนะครับสุรพลก็ได้รับการสนับสนุนจากหลายๆคนให้ตั้งวงดนตรี วงดนตรีสุรพลสมบัติเจริญตั้งขึ้นมาเนี่ยหัวหน้าวงร้องเพลงเก่ง แต่งเพลงเก่ง ได้เปรียบวงอื่นๆหมดเลย วงดนตรีสุรพลสมบัติเจริญจึงเฟื่องฟูสุดขีด
ไม่ลืม
พุ่มพวงดวงจันทร์ไม่ได้เกิดสุพรรณก็จริง แต่เธอไปเติบโตที่ตำบลบ่อสุพรรณที่บ้านทุ่งคอก ที่วัดทับกระดาน พ่อแม่มาปลูกบ้านรับจ้างถางไร่อ้อยอยู่ในละแวกแถบนั้นแล้วก็เข้าเรียนที่โรงเรียนบ้านดอนตำลึงเขารักการเรียนนะครับแต่ว่าด้วยสถานะทางบ้านเนี่ยไม่เอื้ออำนวยให้พุ่มพวงเอาแต่เรียนอย่างเดียว ก็ออกจากโรงเรียนมาเพราะว่าอยากให้น้องๆเรียนมากกว่า เขาจึงเป็นพี่สาวที่เสียสละเพื่อที่จะให้น้องๆได้มีโอกาสเรียนให้มากที่สุด ส่วนเขาเองนั้นในสมัยที่ยังเป็นเด็กอยู่ไปร้องเพลงประกวดครับทุกเวทีครับในสุพรรณบุรีและจังหวัดใกล้เคียงทั้งหมด ถ้าเวทีไหน มีคนรู้ว่าพุ่มพวงไปประกวดเด็กหญิงรำพึงตอนนั้นไม่มีชื่อพุ่มพวงถ้ามีเด็กหญิงรำพึงไปประกวด ทุกคนบอกว่า ฉันไม่ร้องหรอก ร้องให้ตายก็แพ้อีลำพึง นี่คือการฉายแววว่าพุ่มพวง เก่งจริงครับ ในที่สุดพุ่มพวงก็ ชนะจนไม่มีเวทีจะประกวดไวยพจน์เพชรสุพรรณ ยกวงตรี มาในงานทอดกฐินที่วัดทับกระดานซึ่งก็อยู่ไม่ห่างไกลกับบริเวณทุ่งคอกที่ว่าเนี่ยนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็เลยพาพุ่มพวงเนี่ย ไปฝากกับพ่อไวยพจน์อยากให้พ่อเขารับ เข้าวง พ่อไวยพจน์ก็เห็นว่าโอ้โหยังเด็กเล็กมากเลยแต่ก็เอาไหนมาแล้วก็ให้ร้องโชว์กับวงดนตรีไวยพจน์เป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้นเวทีครับ พุ่มพวงนำเพลงของแม่ผ่องศรีวรนุชและแม่ขวัญจิตศรีประจันไปร้องบนเวที ร้องลงจากเวทีพ่อไวยพจน์เอ่ยปากกับ พ่อแม่จริงๆของพุ่มพวง ว่า ขออีหนูนี่เป็นลูกเลยได้ไหม มันเก่งเหลือเกิน ก็จึงได้กลายมาเป็นลูกสาวบุญธรรมของคุณพ่อไวยพจน์และพ่อเขาก็แต่งเพลงแรกให้ร้องบันทึกเสียงครับแก้วรอพี่แล้วตั้งชื่อให้ว่าน้ำผึ้งเมืองสุพรรณ
พี่จ้า พี่ สัญญาปีนี้ แล้วไม่มา
ถัดจากนั้นมาพุ่มพวงก็เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งออกจากอ้อมอกของพ่อไวยพจน์ ก็มาสู่อ้อมอกของ มนเมืองเหนือ มนเมืองเหนือก็มาเปลี่ยนชื่อจากน้ำผึ้ง เป็นพุ่มพวงดวงจันทร์บันทึกเสียงครั้งแรกในชื่อพุ่มพวงคือเพลงรักไม่อันตราย
เสียดายใคร ก็คนอยู่ไกล ทำไมไม่
เป็นเพลงร้องแก้พุ่มพวงเกิดจากเพลงร้องแก้มาก่อนครับตอนนั้นใครดังพุ่มพวงแก้หมดล้มลุกคลุกคลานเดี๋ยวตั้งวงเดี๋ยวยุบวง จนมาเจอกับประจวบจำปาทองครับตอนสมัยที่เฟื่องฟูสุดขีดแล้วก็ตั้ง ห้างแผ่นเสียง ขึ้นมานั่นคือห้างเสกสรรเทปแผ่นเสียงยุคนั้นเป็นยุคเทปนะครับ ก็เลยตั้งวงดนตรีให้ ชื่อวงดนตรีคู่ขวัญชีวีเสรีพุ่มพวงพุ่มพวงก็จะมีโอกาสได้บันทึกแผ่นเสียงในยุคนั้นอีกระยะหนึ่ง จน 2125 ครับเซ็นสัญญาเข้ากับอโซนาโปรโมชั่นเจอกับครูวิเชียรคำเจริญจึงได้เกิดเพลงพวกนัดพบหน้าอำเภอกระแสะเข้ามาซิแล้วก็เพลงดังระเบิดระเบ้อ สุดขีด
ขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามา
หลุดจากอโซน่ามาปั๊บ บั้นปลายชีวิตก็มาร้องเพลงตระกูลหนูล้วนๆหนูไม่รู้หนูไม่เอาทุกหนูล่ะครับก็มาร้องเพลงตระกูลนี้กับห้างท็อปไลน์มิวสิก
เข้ามา
พบกับพุ่มพวงดวงจันทร์ครับ
ขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีเจ้าห้อง ขอโทษทีจะติดดาน้อง ก็เป่าร้องว่าเขาโสดจริงๆหนูไม่รู้ว่ามีแฟน
เพลงลูกทุ่งเขาบอกเป็นเพลงบ้านนอกเฉยๆนักร้องแต่งตัวเฉยๆร้องเพลงด้วยลูกคอเฉยๆดนตรีก็เหมือนแตรวงมีแต่เครื่องเป่าปรากฏว่าวิเชียรคำเจริญมาเปลี่ยนวิธีการเขียนเพลงใหม่ เมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่า เพลงของนักร้องหญิงเนี่ย จะต้องอาภัพ จะต้องอกหักจะต้องชอกช้ำระกำใจ แต่ว่าครูรบมาเขียนเป็นเพลงแบบ ผู้หญิงที่กล้าจีบผู้ชายครับไม่เคยมีปรากฏการณ์นี้มาก่อนในวงการเพลงลูกทุ่ง พุ่มพวงคือคนแรกครับ กระแซะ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 เข้ามาสิ
ขยับเข้ามาเซกระแซะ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  ขยับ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 เข้ามาเซกระแซะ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 เข้ามาสิ
พุ่มพวงนี่ปฏิวัติการแต่งตัวของตัวเองให้กลายเป็น นักร้องที่แต่งตัวเหมือนกับนางแบบที่อยู่ในหนังสือแฟชั่น เหมือนเดินหลุดออกมาจากหนังสือแฟชั่นแล้วขึ้นเวทีเลย คือมันต้องตาต้องใจคนดูเป็นอย่างยิ่ง ก็จึงได้รับการยอมรับจากคนในเมืองคุณหญิงคุณนายคนชั้นสูงไฮโซ ฟังได้หมดรับได้หมด และพุ่มพวงเป็นวงดนตรีวงเดียวนะครับ ที่ขึ้นเล่นถวาย หน้าพระที่นั่งที่โรงแรมดุสิตธานี
ขยกขยกเข้ามาเซกระแซะกระแซะกระแซะ
นี่คือเหตุผลว่าความสำเร็จของพุ่มพวงมาจากการพัฒนาอย่างมีรูปแบบชัดเจน
กระแซะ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 
แล้วมันก็เลยไปสอดคล้องกับว่าทำไมคนจึงยกย่อง ให้เธอเป็นราชินีเพลงลูกทุ่งคนที่สองของเมืองไทย นอกจากสุรพลสมบัติเจริญแล้วสุพรรณบุรียังอุดมไปด้วยสุดยอดนักร้อง หลากยุคหลากสมัยตั้งแต่ยุคคลาสสิกยุคแรก จนกระทั่งถึงปัจจุบัน สุพรรณบุรีมีก้านแก้วสุพรรณนะครับซึ่งเป็นสุดยอดนักร้องเพลงหวานคนแรกๆของเมืองไทย สุพรรณบุรีมีเมืองมนสมบัติเจริญนะครับซึ่งได้ชื่อว่าเป็นต้นแบบการร้องเพลงสำเนียงเหน่อ ที่มีคนเดินตามร่องเสียงนี้มาอีกเป็นตับโด่งดังมากมายกายกองก็หลายคนเอาลองยกตัวอย่างเช่นคนที่อยู่ในร่องของเมืองมนมีใครบ้างสอนเพชรสอนสุพรรณดังไหมล่ะครับหนุ่มนาเสียงเด็ดสอนเพชรสอนสุพรรณนี่ก็สุดๆเจ้าของผลงานเพลงไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลยดังไหมครับ นพพรเมืองสุพรรณไง
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย
และยังมีสุดยอดนักร้องเพลงโห่ ที่โห่ได้เฉียบขาดเพราะเขาเอาลูกโห่ของคำรณบวกเมืองมนและบวกความเป็นตัวเองคือประกายเพชรสรหง
โอ้ยตายแล้วตาย
ได้ยินชื่อประกายเพชรคนที่เป็นนักฟังเพลงลูกทุ่งเขายกนิ้วให้ว่านี่แหละคือสุดยอดนักโห่อีกคนหนึ่งของเมืองไทยนี่คือล้วนๆแต่เป็นสุพรรณบุรีนี่ผมพูดแค่ร่องเดียวนะคือร่องเมืองมนยังไม่ได้พูดร่องอื่นเลย และอย่าลืมว่า เรายังมีศิลปินแห่งชาติผู้ยิ่งใหญ่ ไวยพจน์เพชรสุพรรณ
21 มิถุนาที่ผมลาครั้งก่อน
เป็นคนสุพรรณนะครับ
บวชแน่นอน
ไม่ต้องอธิบายมั้งครับว่าไวยพจน์ยิ่งใหญ่ขนาดไหน
ก็หน่อยไวยพจน์ก็ฝอยเหมือนคนเพ้อฝัน ทหารตำรวจมาบวชรวมกันลูกเธอลูกท่าน ก็คือลูกไทย